อ่าครับกลับเข้ามาสู่อ่าสู่ในช่วงสัมภาษณ์รอบรั้วในช่วงรายการรอบรั้วประทายสมันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะขอพาทุกท่านนะครับมาติดตามเรื่องสำคัญมากๆสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกลูกหลานบุตรหลานอ่าบุตรหลานอยู่ในวัยเรียนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยโรคซึมเศร้าในวัยเรียนเนี่ยก็ รวมไปถึงปัญหาที่เกี่ยวกับสมาธิการใช้มือถือมากเกินไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงการอาการซึมเศร้าของผู้ใหญ่แล้วก็รวมไปถึงการฆ่าตัวตายของในจังหวัดสุรินทร์ของเราเองเนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงจากผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เอกลักษณ์แสงศิริรักษ์นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมสาขาจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลสุรินทร์ที่จะมาให้ข้อมูลเข้าใจง่ายที่เกี่ยวกับแนวทางการดูแลบุตรหลานของท่านรวมไปถึงการดูแลตัวเองด้วยนะครับจะ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณหมอขอ
ครับ
สวัสดีคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อ่าครับก็จะขอถามคุณหมอเอกลักษณ์ก่อนนะครับว่าอยากจะให้ช่วยอธิบาย ให้ท่านผู้ฟังเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับว่าโรคซึมเศร้าในวัยเรียนเนี่ยคืออะไรแล้วก็สังเกตได้จากพฤติกรรมแบบไหนบ้างครับคุณหมอ
ครับ โรคซึมเศร้าก็เป็นโรคความผิดปกติทางอารมณ์นะครับ ก็เป็นได้ทั้งผู้ใหญ่วัยรุ่นและก็เด็กนะครับ โดยส่วนใหญ่มักจะเริ่มแสดงอาการตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ ในช่วงวัยเรียนวัยรุ่นนี่แหละนะครับ ก็คือเด็กจะมีอารมณ์ที่ผิดปกติไปนะครับ จากที่เคยร่าเริง พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวดีเนี่ยเด็กจะ
ครับ ครับคุณหมอ
ซึมเศร้า หดหู่นะครับ แยกตัวพูดน้อยนะครับ แล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทานอาหารได้น้อยลง นอนไม่หลับ กิจกรรมที่เคยชอบทำก็เบื่อหน่ายไปหมดนะครับ ก็ดูง่ายๆว่าเด็กจะซึมแล้วก็แยกตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ปัญหาเรื่องของการเรียนก็จะมีผลตามมา ผลการเรียนก็จะตกลงนะครับ ในเด็กที่มีอาการเยอะๆ
ครับ
เป็นเรื้อรังก็อาจจะนำไปสู่ภาวะที่เป็นหนักที่เรียกว่าการทำร้ายตัวเอง หรือว่าฆ่าตัวตายได้นะครับ
ครับ ก็อ่า มันจะมีอีกอาการหนึ่งที่เรียกว่า introvert คุณหมอมันจะผู้ปกครองสามารถแยกไงว่าเด็กคนนี้จะแบบว่ามีอาการนี้กับ
ครับ จริงๆวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีความเป็น
เออ
introvert เยอะนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะถ้าถามลูกที่พ่อแม่ที่มีลูกวัยรุ่นสักครึ่งหนึ่งเนี่ยผมว่าเด็กเขาจะเริ่มแยกตัวไม่ค่อยอยากพูดกับพ่อแม่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเด็กเขามีพัฒนาการของความเป็นตัวเอง มีบุคลิกภาพเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
ครับ
นะครับ เขาไม่ต้องการเป็นเด็กที่อยู่ภายใต้การควบคุม ภายใต้กิจวัตรที่คุณพ่อคุณแม่คอยสั่งการ
อืม
นะครับ มีความเป็นตัวของตัวเองเป็นธรรมชาติ
ครับคุณหมอ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพูดกับคุณพ่อคุณแม่น้อยลง
นั่นน่ะสิเนาะ
เข้าบ้านก็เก็บตัวอยากจะเข้าห้องเลย
เออ อยู่แต่ในห้องอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะมีความเสี่ยงหรือว่าจะแยกออกยังไงว่าน้องอ่าลูกหลานของเราเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมที่ ไปทางซึมเศร้า
ครับ
อย่างเงี้ยคุณหมอ
คือ introvert เนี่ยเขาอาจจะพูดกับพ่อแม่น้อยลง
<chuckles>
แต่เขากิ๊กกักกิ๊กกักกับเพื่อนอยู่
เออ อ่า
นะครับ เขายังสามารถทำกิจกรรมที่ชอบทำนะครับกลับไปบ้านยังเล่นกับน้องแมวน้องหมา
ครับ
ยังเล่นเกมนะครับ
หรือนัดเจอเพื่อนอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับยังออกไปข้างนอก
ใช่ครับ ไปโรงเรียนก็ยังสนุกสนาน
อ๋อ
ทานอาหารอร่อย
ครับ
นะครับผลการเรียนก็ปกติของเขา
ครับ
นะครับ แบบนี้ก็คือไม่ได้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพที่อาจจะเป็นคน
อาครับ
พูดน้อยนะครับ มีความสุขกับโลกของตัวเอง
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยร่าเริงยิ้มหัวเราะทานอาหารอร่อย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อยู่ๆก็เปลี่ยนไปเลยกลายเป็นทำไมดูหดหู่ ทำไมร้องไห้ออกมาเองนะครับ ทำไมมีการบ่นว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ทำไมบ่นว่าชีวิตนี่มันมีแต่ความทุกข์ทรมาน
ครับคุณหมอ
นี่แหละน่าสงสัย
อันนี้ไม่ใช่แค่แต่เรื่องเด็กๆเนาะคุณหมอเนาะก็สามารถใช้อ่าสังเกตอ่าญาติๆเราได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอาการเหล่านี้เนาะครับรวมไปถึงอาจจะถามคุณหมอเรื่องนึงครับในเรื่องของถ้าเด็กๆเนี่ยเรียนออนไลน์หรือว่าการเรียนหนังสือมากเกินไปหรือว่าเรียนเรียกว่าเรียนหนักเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อภาวะซึมเศร้าด้วยไหมครับคุณหมอ
ส่งผลนะครับ ในเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กจะขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยสำคัญมากสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะเป็นกระจกสะท้อนให้เขารู้ว่าเขาเป็นบุคลิกภาพแบบไหน เขามีความถนัดยังไง มีจุดเด่นยังไง คุณค่าในตัวเองเนี่ยจะมาจากคนรอบข้าง feedback มานะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ส่งผลถ้าเด็กขาดตรงนี้ไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการเรียนที่หนักนะครับ การที่เข้มงวด คุณพ่อคุณแม่ให้เรียนพิเศษเยอะเนี่ยตรงนี้เด็กจะเกิดความเครียด
ครับ
และก็เป็นความเครียดที่เรื้อรังด้วยนะครับ
อืม
ยิ่งในบ้านที่มีปัจจัยส่งเสริม
ครับคุณหมอ
เช่นบ้านที่อาจจะมีการใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ คำพูดเปรียบเทียบ
ครับ
อาจจะมีการใช้อารมณ์ที่ไม่เหมาะสมในบ้านเนี่ย เด็กก็จะมีโอกาสป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับ เด็กบางคนเนี่ยต้องเรียนพิเศษ ถึงหนึ่งทุ่มทุกวัน
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ยังแถมอีกครึ่งวันนะครับ ถ้าถามคุณพ่อคุณแม่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่บางท่านบอกไม่เยอะเกิน เพราะว่าเพื่อนในห้องก็เป็นนะครับ แต่ถ้าถามหมอเนี่ย หมอต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนเป็นเด็กคุณพ่อคุณแม่เรียนเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า
อืมครับคุณหมอ
นะครับ และเวลาผลการเรียนออกเนี่ย แทนที่จะมองเฉพาะลูกตัวเองว่าได้กี่คะแนน ไปมองหัวตารางก่อน
หัวตารางก่อน <chuckles> ก็ไปเกิดการเปรียบเทียบใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับ ว่าใครได้ที่หนึ่ง ครับ
อืม
ใครได้ที่หนึ่ง ใครได้ที่สอง ใครได้ที่สามแล้วลูก
<chuckles> ครับคุณหมอ
ครั้งหน้าพยายามมากกว่านี้นะลูก ตอนนี้หนูได้เก้าสิบห้าคะแนนแล้วทำไมหนูยังไม่ได้ร้อย
อืม
เพราะว่าได้ร้อยนี่จะมีภาพแปะอยู่ที่รั้วนะฮะ
อืม
นะครับ คุณป๊อปลองไปดูโรงเรียนดังๆนะครับมีรั้วมีภาพแปะอยู่
ครับ
ทำไมหนูไม่ได้ร้อยแล้วลูก เพื่อนเขายังได้ร้อย
อืม
การกดดันแบบนี้เนี่ยนะครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากว่าจะประถมมัธยม
ครับ
นะครับ พอโตมาก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเครียดเรื้อรัง และก็เห็นคุณค่าในตัวเองน้อย
ครับ
นะครับ หลายๆคนที่มาหาหมอบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคี่ยวเข็นให้เรียนจนกระทั่งตอนนี้มันรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีไฟแล้วนะครับ รู้สึกว่าไม่มีความสุขอะไรในชีวิต
อืม
แล้วก็มองเห็นคุณค่าตัวเองไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเตือนว่าคุณพ่อคุณแม่เรื่องการเรียนพิเศษนะครับ เรื่องการแข่งขันนี่เอาพอดี
ครับ
ให้เหมาะกับศักยภาพตัวเองนะครับพอดีแบบไหนเนี่ย
ดีครับคุณหมอดีครับครับ
บอกกันไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนนะมีประสบการณ์ชีวิตไม่เหมือนกัน
ครับคุณหมอครับ
นะครับ
อ๋อ ก็ ต ต้องเป็นคำแนะนำที่ เอ่อ ต้องไปปรับใช้กันในครอบครัวเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ในส่วนของพฤติกรรมลูกที่เปลี่ยนไป หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับคุณหมอ คุณหมอมีวิธีการแบบพ่อแม่ควรทำยังไงบ้างครับ
ครับ พฤติกรรมในช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก เด็กจะเริ่มมีการโต้เถียงเป็นตัวของตัวเองนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีการพัฒนาความเป็นบุคลิกภาพตัวตนเหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ครับ
ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีวิธีการรับมือกับวัยรุ่นก็คือต้องยิ้มให้มาก
ยิ้มให้มาก
แต่บ่นให้น้อย
บ่นให้น้อย
ครับ ถ้าเผื่อว่าติดบ่นนะครับ ติดสอนนะครับ หรือว่าบางบางครั้งอาจจะกลายเป็นด่าเนี่ย ตรงนี้ต้องน้อยที่สุดนะครับบ่นสอนด่าเนี่ยต้องน้อยที่สุด
อาแล้วต้องทำยังไง เขาแบบเขาไม่เชื่อฟังเรา เราก็ต้องสอน
ยิ้มให้มาก
ยิ้มให้มา อ๋อ กลับไปข้อแรก
พูดให้น้อย และทำบ้านให้น่าอยู่ ทำบ้านให้น่าอยู่
อ๋อเออข้อ ส ข้อนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ฟังอะ ทำบ้านให้น่าอยู่นะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับ คราวนี้พอเด็กเนี่ยเขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับเช่นเขาใช้คำพูดที่ไม่เหมาะกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ครับ ครับ
นะครับ ทำบ้านให้น่าอยู่ก็คือเด็กเนี่ยเขาอยากกลับมาอยู่ที่บ้าน เพราะว่า
อืม
กลับมาตอนเย็นเนี่ยเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น คุณพ่อคุณแม่เนี่ยห่วงใยใส่ใจเขานะครับ
ครับ อืม
พอเขาไม่พอเราไม่โกรธเด็กไม่โกรธเราคอยมาพูดกันว่าที่หนูทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะลูก หนูทำอย่างนี้เนี่ยทำให้คุณย่าเสียใจนะลูกหนูพูดใช้คำพูดอย่างนี้หรือหนูใช้คำพูดอย่างนี้กับน้อง
อื ม ครับคุณหมอ
เนี่ยไม่ถูกต้องนะลูก
ครับ
ทำยังไงที่เราจะพูดคุยกันแบบที่ดีกว่านี้หนูลองเสนอได้ไหมพูดคุยกันด้วยความเข้าใจนะครับถ้าจะลงโทษจริงๆก็ลงโทษโดยจากเบาไปหนักเบาไปหนักเนี่ยเดี๋ยวนี้อะไรครับมือถือแท็บเล็ต
ครับ อา ใช่ครับ
คือความสุข
ผมก็จะถามในหัวข้อถัดไปเหมือนกันคุณหมอ <chuckles> เรื่อง
ถ้า ครับ
iPad
ถ้าหนูทำอย่างนี้อีกนะลูกหนูตีน้องเนี่ยหรือว่าหนูโยนของเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะลงโทษโดยการให้งดการใช้มือถือหนึ่งวันนะลูก
ครับคุณหมอ อา อืม เขาเรียกแบบจากเบาไปหนักนะคุณหมอยังไม่ได้ยึดมือถือไปเลยนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้ยึด iPad ไปเลยนะแต่ว่าแค่
ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่รักหนูนะเน้นอย่างนี้ฮะแต่ว่าที่หนูทำมันไม่ถูกหนูเห็นด้วยไหม
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าหนูไม่ทำอีกเดี๋ยว
อืม
หนึ่งวันผ่านไปคุณพ่อจะให้ใช้เหมือนเดิมนะลูกคุณพ่อรักหนูนะ
อืม
อย่างเงี้ยครับหนักแน่นมั่นคงแต่ว่าไม่ใช้การด่าไม่ใช้คำพูดที่รุนแรงนะครับ
โอเค ครับ ยิ้มให้มาก
ใช่ครับ
<chuckles>
ยิ้มให้มากบ่นให้น้อย
บ่นให้น้อย แล้วก็ทำบ้านให้น่าอยู่
ทำบ้านให้น่าอยู่ใช่ครับ
โอเคครับ อืม ได้ครับ อืม
เด็กบางคนไม่อยากกลับบ้านเพราะว่าบ้านไม่น่าอยู่บ้านไม่น่าอยู่นี่มาถึงก็มีการใช้อารมณ์
ครับ
มาถึงเด็กแค่เดินเข้าบ้านคำแรกก็บ่นแล้วนะครับทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้
อืม อืม ก็บ้านไม่น่าอยู่เขาก็ไม่อยากกลับมา
ใช่ครับ
เขาก็อยู่รู้สึกว่าข้างนอกหรือเพื่อน
ใช่ครับ
ๆ เนี่ยเป็น safe zone ของเขามากกว่า งี้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
อา ครับ แล้วอย่างงี้ครับ พอจะพูดถึง อ่า อ่า อาการที่มันจะพัฒนาไปสู่เรื่องที่คุณหมอ ป กังวลเรื่องของการฆ่าตัวตายของผู้ใหญ่บ้างล่ะคุณหมอ
ค ปัญหาการฆ่าตัวตายในจังหวัดสุรินทร์นี่ถือว่าเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาระดับประเทศนะครับ
ครับคุณหมอ ครับ อืม
มีการฆ่าตัวตายเนี่ยมากกว่า แปด คนต่อแสนประชากรนะครับซึ่งก็เกินค่ามาตรฐานของทั้งประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ในปีปีหนึ่งจะมีคนฆ่าตัวตายทั้งจังหวัดเนี่ยประมาณเกือบ สองร้อย ท่านนะครับ เสียชีวิตจากฆ่าตัวตาย
ต่อปีใช่ไหมครับคุณหมอ
ต่อปีใช่ครับสองร้อย
โอ
ท่านทั้งจังหวัดเลยนะครับ
้
ก็จะมีในส่วนของเด็กกับวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีด้วยแต่ว่าอาจจะไม่เยอะ
ใน สองร้อย
นะครับ
นี่มีเด็กและวัยรุ่นใช่ไหมคุณหมอ
มีครับ
มีด้วย
มีครับ ปีนี้เนี่ยมีเด็กและวัยรุ่นเนี่ยประมาณ แปด คนนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว
อ๋อ ตุลาคมปีที่แล้วมา
ใช่ครับ
อันนี้ก็
นะครับ คือส่วนใหญ่นี่จะเป็นวัยทำงานแหละนะครับ แต่ส่วนที่เป็นเด็กวัยรุ่น หรือว่าวัยเรียนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยก็มักจะมีปัญหาที่เป็นปัญหาความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ปัญหาความกดดันจากที่โรงเรียนด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ผมเคยไปเยี่ยมบ้านเด็กคนหนึ่ง
อา ครับคุณหมอ
อยู่ปห้านะครับ ฆ่าตัวตาย
ปห้า
ใช่ครับ
โอ้ น่าสงสารมากเนาะ
ฆ่าตัวตายโดยการใช้ สาย สายฉีดชำระในห้องน้ำนะครับรัดคอนะครับ
ครับ
เด็กคนนี้นี่มีปัญหาความเครียดเรื้อรังจากในครอบครัวก่อนนะครับคือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน
ครับ
พอไปถึงที่โรงเรียนแล้วปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันกับเพื่อนแล้ว ประจวบว่าผู้ปกครองของเพื่อนที่มีปัญหาเนี่ยเขามากดดันเด็ก มาขู่เด็ก
ครับ ครับ
นะครับ เด็กก็ยิ่งเกิดความเครียด คุณครูก็อาจจะปกป้องไม่ได้ เพราะว่าผู้ปกครองฝั่งนั้นเขาแรง
ครับ
นะครับ พอมาถึงที่บ้านเด็กก็พูดคุยกับใครไม่ได้ เพราะคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาความสัมพันธ์กัน คุณตาคุณยายก็แก่เกินไปที่จะเซนซิทีฟพอครับ
ครับ อืมครับ
คุณตาคุณยายบางท่านก็หาอาหารให้อย่างเดียวครับ ไม่เซนซิทีฟพอ
ครับ
จนกระทั่งเด็กคนนี้ก็เลยเขียนลากับเพื่อนทางออนไลน์นะครับ
อืม
ส่ง message ไปก็ลงมือฆ่าตัวตายปห้าเท่านั้นเอง
อืม โอ้
นะครับ
น้องยังเด็กอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ตรง ตรงจุดนี้นี่คือ ก็คือถ้าเกิดว่าทำให้ที่บ้านเนี่ยสามารถเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ เด็ก ๆ ก็น่าจะ อ่า น้อง ๆ คนนี้ก็น่าจะมีชีวิตอยู่ต่อ คุณหมอเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องของผู้ใหญ่ล่ะครับคุณหมอ มี อ่า อะไรนะ มีล่าสุดที่มี เขาเรียกอะไรนะ มีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ คุณหมออยากจะฝากอะไรถึงผู้ใหญ่
ครับ ในส่วนของตัวคนไข้เอง คนคนที่กำลังประสบปัญหาซึมเศร้าเนี่ย
ใช่ครับ <chuckles> ครับ
นะครับ ก็คน คนไข้เองจะรู้ตัวดีที่สุดว่าอารมณ์เรามันไม่ปกติแล้ว มันเศร้า
ครับ
มันหดหู่ ท้อแท้ สิ้นหวัง แล้วอารมณ์เศร้านี่มันเป็นตลอดทั้งวันเลย มันไม่สามารถยกขึ้นมา ไม่เหมือนแต่ก่อน ซึ่งอารมณ์เศร้าเนี่ยปกติอาจจะเศร้าแป๊บเดียว แล้วก็ยกขึ้นมา
ครับคุณหมอ
อันนี้มันไม่สามารถยกขึ้นมาได้ แล้วก็มันเบื่อหน่ายไปหมดกับสิ่งที่เคยมีความสุขนะครับ
อืม
เคยชอบเคยทำอะไรมันหายไปเลยนะครับ ทานอาหารไม่ได้ นอนไม่หลับนะครับ แล้วก็มีความคิดกับตัวเองในแง่ลบ คิดว่าเราไม่มีคุณค่า คิดว่าเราทำผิดมากๆ แบบนี้เข้าสู่การรักษาเถอะนะครับ รีบมาหาหมอนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโรคทางด้านอารมณ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เปิดกว้างมากนะครับ เด็กนักเรียนที่ผมไปตรวจที่โรงเรียนสิรินธรเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปมา สาม ปีแล้ว มีเด็กนักเรียนมารักษามากกว่า สี่ร้อย คน
ครับ
แล้วเด็กแต่ละคนมาเองนะครับ ไม่ได้มีการคัดกรอง ไม่ได้มีบอกให้ใครบังคับมานะครับ เด็กทุกคนลงคิวนัดเอง มาตรวจมากกว่า สี่ร้อย คนนะครับเพราะฉะนั้นเด็กวัยรุ่นเด็กปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังรู้เลยว่าความผิดปกติทางอารมณ์เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องคิดว่ามันแปลกนะครับ
ครับ
หรือว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วกับการรักษาทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจ
อืม
นะครับ มาสู่การรักษา
ครับ
นะครับ
โอเคครับคุณหมอครับ อ่า อยากให้ฝากทิ้งท้ายอะไรถึง อ่า อ่า อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับ เอ่อ ในเรื่องของ อ่า คลินิกตัวนี้ได้ไหมครับคุณหมอ
ครับก็หมอก็ไปเปิดคลินิกนะครับ ร่วมกับกลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
ให้ไปเปิดคลินิกที่ชื่อว่า Green Clinic
ครับคุณหมอ
นะครับ Green ที่เรียกว่าสีเขียวนะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันมีอยู่ สาม แห่งก็คือที่โรงเรียนสิรินธรนะครับ
ครับ
ตั้งชื่อว่าสิรินกรีนคลินิก
ครับ
สุรวิทยาคารก็ตั้งชื่อว่าสุระกรีนคลินิก
ครับ
นะครับ แล้วก็วานิชนุกูล ชื่อว่าวานิชกรีนคลินิก
อ๋อวานิชนุกูล โอเค
ครับก็มีจิตแพทย์ที่กลุ่มงาน
ครับ
นะครับ ไปออกตรวจที่โรงเรียนนะครับ ทำให้น้องๆนะครับ สามารถที่จะมารับการตรวจกับจิตแพทย์โดยตรงได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และก็ไม่ต้องลาโรงเรียนนะครับ
ครับ
และท่านผู้ปกครองเนี่ย ท่านผู้ปกครองชอบมาก เพราะว่าไม่ต้องหาที่จอดรถด้วย ไม่ต้องลางานด้วย ผู้ปกครองก็สามารถที่จะพาน้องมาติดตามการรักษาได้เลย
ครับ
หลายๆคนที่รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจะรู้ว่าบางทีอาจจะคิวเยอะนิดหนึ่งคนไข้เยอะ
ครับ
บางทีอาจจะต้องรอคิวรับยานานเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ย้ายจากโรงพยาบาลเนี่ยขอย้ายมาที่โรงเรียนได้ไหม หลายคนนะครับ
ครับ
ที่โรงเรียนวานิชนุกูลเนี่ยเกินหนึ่งร้อยคนแล้ว
อืม โอเคครับคุณหมอครับครับ
นะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ อ่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษแพทย์ นายแพทย์เอกลักษณ์แสงศิริลักษณ์ นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมสาขาจิตเวชศาสตร์นะครับ ที่ให้ความรู้กับชาวสุรินทร์ของเรา ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ครับสำหรับวันนี้รายการรอบรั้วประทายสมันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฟังที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในครอบครัวได้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ